สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาเดินตลาดปลา ตลาดปลาอู้ ปลาเยอะมากพี่น้อง ปลาได้มาใหม่ๆเลยโอ้ปลาตอง ปลาตอง ปลาตองขายไงครับเนี่ย โอ้ไม่แพงนะโลละร้อย นี่ปลาตองกับปลา ปลากด ปลาขยง เดินดูก่อน อันนี้ปลาช่อนโอ้ ปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนแม่น้ำ
สองร้อยแล้วเว้ย
ปลาช่อนแม่น้ำ ปลาช่อนแม่น้ำ อู้ยาวไปนู่นพี่น้อง อันนี้เป็นหอย หอยหอย ปลาตอง มาเดินมุมนี้พี่น้อง ปลา เยอะมากๆ อันนี้ปลาแห้ง ปลาแห้งปลาแห้ง ปลาแห้งแดดเดียวโอ้ เฮ้ย
ปลาในจ้าปลาในไข่เลยครับเนื้อปลากรายปลาซิวมีนะครับ
ปลาตอง อะไร ปลาตองยักษ์
ปลาตองไหม
ดูปลาตองยักษ์
โอ้โหปลาปลากดคังเหรอ
ปลากด กดคังยักษ์ ตัวเบลอเลย
ตัวใหญ่มาก
ปลากดคังนะ
อู้ปลานี่ไหม
โอ้อันนั้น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 เป็นเนื้อปลาตองนะ เนื้อเนื้อปลาตอง ดูขอเอาแบบนั้นไปลาบนะขอเห็นเป็นเนื้อไปเลย นี่
เอาไปตำตำใส่ครก
ละ เนี่ยเป็นเป็นแพ็คนี่เห็นมัน ถุง
ตำตำใส่ครกแล้วกันอุ่นน้ำปลาแดก
อืม
ย่านเฮ็ดบ่เป็น
ท้องใหญ่ๆ
อันนี้เป็นปลาในพี่
ปลาใน
มีไข่ทุกตัว เนื้อปลากรายมีนะครับ
ปลาใน
ปลาโคตรเหลืองจ้าปลาซิว
อันนี้ปลากดคัง
กดคังกับกดเหลือง กดคังกดเหลือง
ปลาเคล้ามีนะพี่เลย ปลาเคล้าปลาเนื้ออ่อน
ปลาขาว
อันนี้เป็นปลากระซิว
อืมปลาซิว ปลาล้วนๆปลาแม่น้ำ ปลาแม่น้ำปลาแม่น้ำ
อันนี้ปลากดไทย
ไม่ถามต่อนะ
โอ้
แต่ผมยอมรับนะแถวนั้นของหวานจริง
ปลาตระกูลปลาเบิ้งพี่น้องเบิ้ง สุดยอดปลาเลยเนาะ
ปลาไหลแบบทำแล้วก็มี
อืม ปลาไหลก็มี ปลาหลดก็มี ปลาไหลปลาหลดก็มีนะครับ
ได้
เยอะมากๆเลย ดูพี่น้องดู
ตัวใหญ่นะ
อืมตัวใหญ่มากๆวันนี้ปลาเนื้ออ่อนนะครับนี่ปลาเนื้ออ่อนเลย
อันนี้แสดงว่าตั้งใจจะมาขี้ปลาอย่างเดียว เอาไม่ได้ตั้งใจมาซื้อปลาเลย เออ
นานๆมาทีค่ะ สิ้นสิ้นเดือนถึงจะมาเออขอโทษ
อันนี้ปลากระทิงนี่
สิ้นเดือนถึงจะมาปล่อยปลาแต่ไม่ค่อยได้เพราะว่ามันกลับบ้านเย็นถ้าเรา
ปลากระทิงมีมีอยู่ตัวเดียว
อ่าฮะ
ซื้อเราก็ต้องแบบ ฟรีซ
อ่า
อย่างอันเนี้ยน้อยๆก็จะไปใส่ตู้เย็นที่ออฟฟิศไว้
อันนั้นปลาไหลที่ทำแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาแล้วก็ปล่อยปลาไหลเลยครับ อะไร
หนูเพิ่งปล่อยไป
เต็มแล้ว
อันนี้ปลาทูขายยังไงคะเนี่ย
ปลาบูสี่ร้อยห้าสิบครับตัวใหญ่
โอ้ย ถนนเส้นนี้มีแต่ปลา ปลาเต็มไปหมดเลย
เอามาเอามาเอามา
ปลาบู
สามกระสอบ
นี่ปลาไหล
ที่เขาสั่ง
ปลาไหลยักษ์โอ้ตัวเบลิ่มเบ้อร่าเลยปลาไหล
เดี๋ยวจะบอกแล้วไปรู้ว่ามันเยอะแล้ว
เออวิธีเอาเนื้อปลาตองเห็นไหม วิธีเอาเนื้อปลาตอง
เดี๋ยวเย็นเดี๋ยว
ไป วิธีเอาเนื้อปลาตอง
อืมพี่น้องเบิ่งวิธีเฮ็ดเอาเนื้อปลาตอง
เนื้อปลาตองเอาไปลาบ
ขูดเอาอู้มีแต่เนื้อเลยพี่น้อง
เอาไปเลยห้าสี
อืม ขูดเอาออกจาก
เดินมาหน่อยเดินมา
อันนี้อันนี้ตัวเบลเลอร์เลยเนาะ
เราเอาแต่เนื้อก็ได้นะคะทุกคนวิธีขูด
ตัวเบลเลอร์เบลเลอร์เลย
ถ้าเป็นตัวโลร้อยห้าสิบ
เป็นตัวก็มีในตัวใหญ่ๆเลย
ถ้าอย่างเป็นเนื้อขายยังไงอะ
สามร้อยจ้ะ
โลละสามร้อย
สี่ครึ่งเท่าไหร่วะ
อืม
สิบสาม ร้อยสามสิบ เฮ้ยมาเบื่อมันมี
ไม่กล้านัดแล้วเพราะว่าช่วงนี้ออกไปหาลูกค้าบ่อย
ลุยก็ เดี๋ยวมาเอาแล้วกันสั่งได้เลย
โอ้ยปลาทั้งนั้นเลยปลาสวาย ปลาแม่น้ำพี่น้อง ปลาแม่น้ำนะ ปลาแม่น้ำปลาแม่น้ำ อันนี้หอยหอยเชอรี่ หอยเชอรี่เออหอยเชอรี่ก็หอยโข่ง ไม่ใช่ตลาดสดนะครับอันนี้เป็นตลาดริมถนน เป็นตลาดริมถนนผักก็มีขาย ปลาสวายเป็นถุงก็มี
ปลาบึกร้อยเดียวพี่โลร้อยเลย
ปลาบึกปลาบึก
เรียกอะไรคะ
ปลาบึกอ่ะ
ปลานิลโลละแปดสิบบาททับทิมโลละ
ปลาบึก
เอาไปต้มยำพี่
ห้าสิบค่ะกดคังกดเหลืองโลละสองร้อยเลยพี่
ปลาบึก
ทำให้นะคะ เออโลละร้อยแปดสิบพี่
กดทางโลร้อยแปดสิบ
ใช่ค่ะจะทำให้ได้ค่ะได้ให้หั่นชิ้นให้ได้ค่ะพี่
กดทาง ตัวเบลอเลยกดทาง อันนี้ปลาแห้งปลาแดดเดียว
อะไรเพิ่มไหมคะ
ปลาแดดเดียวปลาแดดเดียวนะครับ
ปลาช่อนปลาดุกปลาหมูเขียด
ไปได้แมงวันมีสองอัน
ปลาเนื้ออ่อน
อันนี้จะเป็นปลาบึกพี่น้อง
คำเดียวก็มีหมด
ปลาบึกเนื้ออร่อยครับว่า
เอาเครื่องเครื่องเครื่อง
ปลาบึกอันนี้ปลาสวาย
เอาเครื่องแกงนี่ไงหนูตำเองเหรอ
ปลาสวาย
อ๋อเหรอ
ปลาบึกถุงละร้อย
เอาไปที่หลา ปลาบึกปลากดคังกดเหลืองนี้นะคะปลาสลิดปลาช่อนปลาดุกปลาโหลดปลาหมูเขียดมีค่ะ
มีทุกปลาเลยนะฮะ ปลาแดดเดียวก็มี
ค่ะปลาอะไรผ่านได้นะคะ
โอ้ ปลา ปลาบู
นี่โลสามร้อยห้าสิบ
ปลาบู ปลาบู
ไม่มีค่ะ
มีปลาบูมีปลาคังมีกดเหลือง
อืมจะเอาปลาอะไร
แล้วก็อันนี้ปลาบวข้างบนปลาแดงปลาเนื้ออ่อนค่ะปลาเค้าปลาม้าปลาบึก
ถามมันยังไง
อืม
เขาพูดตัวใหญ่อันนี้นะพี่มันน็อก
อันนี้ปลาบู
ปลาไหลโลเท่าไหร่
สดสด ขึ้นจากน้ำใหม่ๆเลย อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะ
ขาวครับ
โอ้ปลาขาวโอ้ปลาขาวยักษ์ ปลาขาวยักษ์ ดูปลาขาวยักษ์
ขาวใหม่ๆเลย
ปลาขาว
อืม
มันผ่าหัว ตอนนี้ก็ได้ตัวเอาเอาบ่หลายเอาจากสองตัวมันก็บ่ถึงขั้นใด
อืม
ปลาบู
เลือกเอาเลย
ปลาบูก็ได้ไม่หลายเลือกเลยเอาเลย
เอาปลาบูสักสองตัวตัว ตัวสวย
มันจะเอาปลาบูนะครับ
ๆนี่ตายละมั้งอ่ะ
ยังไม่ตาย
อ๋อยัง
ทำให้ด้วยนะจะไป
เราแค่สองตัวพอ
สองตัวพอแล้วกินไม่หมดสองคน
เดี๋ยวตอนนี้เปลี่ยนหน่อย เออแดง
เอาปลาบูเอาปลาบูนะครับ
เหลือโลนึงพอดีเลยค่ะ
ๆฮะ
โลนึง
โล
สอง
พอดี
นึงพอดี
ตัวโลนึง
เลยค่ะ
ไซส์กี่ตัวไซส์สี่ ทำไงพี่
เอาไปแกงอ่ะ เอาเกล็ดออกแล้วก็
หั่นชิ้น
หั่นชิ้น
ชิ้น กี่กี่ชิ้นตัวหนึ่งเอากี่ชิ้น สามชิ้น
สามได้มั้ง
ตัวละสามชิ้น
ได้ค่ะ
อันนี้ปลาแห้งนะครับ ปลาแห้งแดดเดียว
ปลาไหลไหมคะปลาไหลข้างล่างอ่ะปลาไหลกบมีจ้ะกบก็มีปลาไหลก็มี
อ๋อ กบก็มีใช่ไหม กบนาใช่ปะ
กบนาค่ะโลละสามร้อย
กบแม่น้ำ เออกบนาก็มีนะครับโลละสามร้อยเนี่ย
ปลาไหลสองร้อยแปดสองร้อยห้าสิบ
กบนาก็มีโลละสามร้อยเนี่ย กบนา กบนาจริงๆด้วย
กบหน้าโลเท่าไหร่นะ
สามร้อยจ้ะแล้วเครื่องโลกว่าๆเอง
สามร้อย อืม
เต็มที่หกขีด
ได้ปลาร้าแล้ว ได้ปลาร้าแล้วได้ปลาแล้ว กลับแล้ว วันนี้กินปลาบูนะครับ กินปลาบู
ไปแวะเบิ่งผักอยู่วังหน่อย
เออเออ วันนี้กินปลาบู กินปลาบู
ภูขี้อาย
เพื่อนอยากกินปลาพี่อ้าย กินปลาบูวันนี้ โอ้นะขึ้นมาจากน้ำใหม่ๆเลยนะ ขึ้นมาจากน้ำใหม่ๆเลย
สดสด
สดๆเลยเนี่ย มาจากน้ำใหม่ๆเลย ได้แล้วกลับได้แล้ว กลับกันได้แล้วครับได้ปลาแล้วพี่น้อง ได้ปลาแล้วกลับกันได้แล้วนะ เตรียมตัวกลับ ข้ามถนนนะครับ ปลาตองเราก็ขายดีล่ะเบิ้ง เกลี้ยงตับแล้วคุณนะ ปลาตองก็ขายดี เกลี้ยงตับละไปข้ามมา นี่ล่ะปิดคลิปไปเลยเด้อ
พี่แค่นี้บ่
เออ
เดี๋ยวเขาเช่าสิกลับแล้วพี่น้องได้ปลา อันนี้ได้ปลาปลาบู สองตัวโลนึงพี่น้องคนละว่ามันประมาณครึ่งโล
เออก็ว่าประมาณนั้นนะปลา ตัวหามตัวหนักอยู่เนาะ
แพงแพงพี่น้อง ได้สั่งแล้วก็เลยเอาเพราะเป็นหยังดอก กินไม้ปีไม้ซาดไปมากกินปลาบูปลาแม่น้ำหลายๆพี่น้องเดี๋ยวเขาค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ